พี่ผู้นะคะ ตอนนี้ <laughs> ปวสบัญชีปี 2 ค่ะ ปัจจุบันนะคะฝึกงานอยู่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ค่ะ อดีตเคยศึกษาที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ ก่อนหน้านี้เคยเรียนเกี่ยวกับสายสามัญก็คือจะเป็นเกี่ยวกับคณะรัฐศาสตร์ค่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันยังไม่ตอบโจทย์ เราก็เลยตัดสินใจที่จะมาเรียนปวสที่นี่ เพราะว่าเห็นเขาประกาศรับสมัครงานในหลาย ๆ ที่บางที่เขาก็ไม่ได้รับวุฒิปริญญาตรีก็มีค่ะ เหตุผลที่ตัดสินใจมาเรียนที่นี่นะคะ เพราะว่าการงานในอนาคตหลาย ๆ อย่างค่ะ พี่ผู้ก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่นี่อาจารย์ใจดีแล้วก็ให้ความรู้มากมายเลยค่ะ รวมทั้งการได้ฝึกงานที่ดี ๆ ค่ะ ก็จะได้ประสบการณ์การทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ การมาเรียนบัญชีที่นี่เนี่ยทำให้พี่เป็นคนละเอียดมากขึ้นค่ะ แล้วก็ซื่อสัตย์ค่ะ อยากจะขอเชิญชวนน้องๆนะคะ ที่สนใจที่จะเรียนเกี่ยวกับการบัญชีนะคะ ขอให้น้องๆ รับ C-TEP ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ